สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ในคลิปนี้นะคะเราก็ได้นำภาพนะคะพระราชทานความสุขผ่านการ์ตูนฝีพระหัตถ์ที่เต็มไปด้วยหัวใจและรอยยิ้ม บันทึกแห่งความสุขของในหลวงมาให้ชมกันนะคะ ภาพวาดฝีพระหัตถ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งพระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้เชิญลงจัดพิมพ์ในสมุดพระราชทานบันทึกแห่งความสุข โดยจัดพิมพ์เพื่อพระราชทานตามพระราชอัธยาศัย สำหรับภาพวาดฝีพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวดังกล่าวนั้น ทุกภาพมีข้อความทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ ประกอบอยู่ในทุกภาพ โดยภาพทุกฝีโดยภาพวาดฝีพระหัตถ์ทรงตั้งพระราชหฤทัยที่จะทรงวาดและลงสีด้วยพระองค์เอง สำหรับภาพวาดฝีพระหัตถ์และข้อความดังกล่าว แสดงให้เห็นถึงความรักความอบอุ่นและความกลมเกลียวของสถาบันครอบครัว อีกทั้งภาพวาดฝีพระหัตถ์บางส่วนยังได้สื่อไปถึงโครงการพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังเพื่อพระราชทานกำลังใจให้แก่ผู้ที่เข้าร่วมโครงการดังกล่าวอีกด้วยค่ะ ก็สวยงามนะคะ ภาพวาดของท่านนะคะ ก็นำมาให้ชมก็หวังว่าจะถูกใจ